แต่เอาเป๊ปซี่ว่ะ เอา คืนเอาคืนเราเอาคืนแค่นั้นแหละ อืม มา ไม่ใช่ หนูบอกไว้แล้วว่าหนูมีเป๊ปซี่ หนูไม่ได้ให้กินสักหน่อย เป๊ปซี่มันของหนูแน่ ไม่เอาอ่ะไม่ให้อ่ะไม่ให้หนูไม่ให้ หนูไม่ให้ว่าเอเอเอตุตะมันกินดันนั้นนะไม่ใช่มันกินเองหนูจะจัดการมันเลย หนูจะบอกให้ เฮ้ย อยู่ข้างในไหม หนูจะเอาวันนี้ไว้ให้แฟนกิน หนูจะเอาให้แฟนหนูกินคนเดียว แป๊บซี่อ่ะ
เข้ามา
ได้ว่า ถ้าใครกินหนูจะเตะหน้ามันเลยคอยดู หนูพูดจริง ถ้า ถ้ามันมากินของหนูอีก ไอ้หยง ตุ๊ตะ สองคน อีก เขาเนี่ยโดนแน่มังโดนหนูแน่ จะเตะหน้ามันแบบเนี้ยเออ กินเป๊ปซี่ทำไมวะ แบบเนี้ย
อ๋อ เหลือแต่ถุงไว้ให้
ไป ไปไหนอ่ะ ไม่ต้อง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  ไม่ต้องรัวมัน ไม่ต้องร้อง ไม่ร้อง ไม่ร้อง แล้วก็ไม่มีให้กินด้วย ไม่ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่นะ เจ้าจะอยู่ตรงนี้ร้องไห้หรือไม่ เจ้าจะ ข้าจะไปหาเบสเป๊ปซี่มาเติมให้ น้ำแข็ง ข้าไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ ข้าไม่ได้กินเลย ไม่ไปไหนอ่ะ แล้วข้าจะไป ว่าจะไปตามแฟนข้าอยู่ในโอ่ง แล้วข้าจะมารับเจ้ากลับไปด้วยกัน เข้าใจหรือไม่เปฟี่ ไม่เป็นไร เจ้ารอข้าอยู่ที่นี่แล้วข้าจะไปเฮ้ย
จ้า
ไอ้พวกหมาพวกลิง เอาเป๊ปซี่มา
ไม่มีจ้า
ไม่ต้องมีก็ไปจัดการมันแถวนี้แหละแล้วก็ไปจัดการมันแถวนี้นั่นแหละ
เฮ้ยยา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 
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
ไม่ไหวครับแบบนี้โอ้โห ไปดีกว่าครับอยู่ไม่ได้แล้วโอ้โหแม่จ๋า โอ้โห วุ่นวายเหลือเกินครับในโอ่งนี้โอ้เออ อ๋อ
ไอ้เติ้ล
อืม
กูเสียดาย
แต่เราต้องทิ้งแก้วไว้ไม่งั้นดำดงมาเดี๋ยวเรา ชิบหายกันหมด
ใช่ น้ำแข็งยังเหลืออยู่
อืม
มึงเอากลับไปกินบ้านเป๊ปซี่ก็ยังมีอยู่
เอออ่ะอันอันนี้ โอเคเอา
ด้วยความเสียดายเลยครับ
กลับไปกินบ้าน
เออ เอากลับกินได้
โอ้ไว้ในกางเกงดีกว่าครับ
แล้วก็เอาเป๊ปซี่กลับไปกินบ้านใช่ไหมมีน้ำแข็งใช่ไหมเออมีน้ำแข็งนะ
อืมอย่างนี้สิครับถึงจะเรียกว่าถูกวิธี
แล้วก็เอาหลอดจิ้มไปด้วย
เออ
ไป ได้เวลาแล้ว
เออเออเออ
เฮ้ย เพื่อนไม่จะบอกกินไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ผสมเยี่ยวกูไปแล้ว
ผมคนดูเลิกหมดแล้ว
เออ
ดงออกมาเดี๋ยวด่าอีก
เออ
ต้องเช็ดให้เกลี้ยงครับเดี๋ยวโดนว่า
มึงเช็ดดิ
เฮ้ยสูตร สูตรสูตรนี้เขาไอ้นี่เขาเพิ่งเพิ่งซื้อมาให้
อ๋อคนดูเพิ่งซื้อมาให้
เออเพิ่งเพิ่งซื้อมาให้
อ่ะโอเค
อืมมัน
สูตรไม่ได้เสื้อได้ครับอ๋อ นี่ โชว์ซิกแพคหน่อยครับนี่ โอ้ แค่นี้ก็หมดเรื่องแล้ว
กลายเป็นใส่น้ำหอมกลิ่นเป๊ปซี่ไปเลย อืมและหนาวด้วย ขอบใจมากนะ
อืม
ข้างหลังรวมสบู่ไหม
เอาไปทำอะไร
เหนียวตัวอาบน้ำดิ
ไป
น่าจะไปได้ตั้งนานแล้ว กูจะไม่กินเป๊ปซี่ตลอดชีวิต
ทุกคนหนีไปหมดแล้วครับเหลือสองคนเท่านั้น
ไปเดี๋ยวเราจะมาขึ้นเจ้าออกไปข้างนอกไปกินเป๊ปซี่ก่อนไป ไปกินเป๊ปซี่ก่อนไป ไปมาเนี่ยมา มาเนี่ย
เจ้าจะมาตามข้าอยู่อย่างนี้ทำไมเนี่ย
มาเนี่ย กินเป๊ปซี่ไหม
กินสิ
หิวน้ำไหม
หิวสิ
ไป ไม่มีเลยอ่ะ
ไหนอะ อยู่ไหนกันล่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วจะกินยังไงล่ะ
ก็ ใครทำใครเอาไปอ่ะ
ไม่รู้
โอ้โอ้ นี่นั่นนะ ขอบคุณครับ นี่ เต็มเฮ้ย อันนี้ใครทำใครทำเปื้อนอ่ะ ทำเปื้อน ใครทำเปื้อนอันนี้ใครทำเปื้อน ตะเปา อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เนี่ยอาทิ้ง
คนไหนทำเปื้อนน่ะ
เฮ้ย ใครทำเปื้อน ไอ้น้อง มึงกูฟ้องแม่แน่
กินไหมเนี่ย เดี๋ยวกินเลย
ฮะกินเลยฮะกินเลย จุกจุกกินเลยถ้าไม่กินนะก็อิ่มแล้ว
ไข่อิ่มแล้วกินแล้ว
เดี๋ยว อร่อยไหม
อร่อยดีนะ
เออ เอ้า แม่เรียกทำไมอ่ะ
คนไหนอ่ะ
นู่นนู่นไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยค่ะ
คนไหนอ่ะ
นู่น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 สีสองอ่ะ มานู่นนู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้านู่นน่ะเหรอ
ข้างหน้าตัวนู้นข้างหน้า เอ๊ะตัวนู้น
อยู่นี่เหรอ
ใช่
มีอะไรอะแม่
ใช่ไหมทำไมตรงนี้นะ อืมไม่ต้องไม่ต้องหมุนเพราะว่าไม่อยู่ตรงนี้ ไม่เดี๋ยวต้องการ
ก็มองให้เขาเห็นไง
ปะ เจ้าเอาไปซะ
อะไร
ข้าให้น้ำเจ้าเลย
ไม่กินแล้ว
ไม่กินข้าอิ่มแล้ว
อ่ะเราเล่นของเธอ เขาไม่ได้ตีกันหนังกลางแปลง แต่เธอเนี่ยจะมาตามฉันอยู่ทำไม
พ่อจะตามข้าอยู่ทำไม ก็จะตามเพราะว่าข้าจะตามเจ้าไปกับกับข้า
ข้าไม่ไปกับเจ้าหรอก
ไป
ไม่ไป ทำไมเธอต้องไปด้วยกันด้วยล่ะ คนอื่นมีตั้งมากมายเธอก็ไปตามคนอื่นก็ได้
ไม่ ไม่ได้
ทำไมกันล่ะ
คนอื่นไม่ได้จะตี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คนอื่นตามไม่ตี
ไม่เกี่ยวหรอกแต่เธออย่ามาตามฉันเลยนะฉันจะไปทางของฉัน
เกี่ยว ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่เกี่ยวกับเธอ
ไม่ได้
ไปไปไป
ไปเว้ย
ไปด้วยกันไป